ครับเช้านี้บ่าวจอยพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดเนาะครับเนาะ เก็บเห็ดครับพี่น้อง
เห็ดดอกงามๆจ้ะพี่น้อง นั่นอีกดอกนึงแต่อยู่ขามันเนี่ย ขามันยังแข็ง
ฝนตกใส่เปียก พี่น้อง
หมู่บ้านนี่แหละเนาะ
ฝนตกใส่เปียกเน่าเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาครับโดนละ เนาะครับพี่น้องบ่าวจอยมาหาเห็ดมื้อนี้ได้ส่ำนี้แล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง พอได้ตำแจ่วนี่แหละครับบ่าวจอยก็สิพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วครับ บาดนี้ เห็ด ออกบ่หลายเนาะครับเนาะเห็ดออกหน่อย เทิงมาก็มาสวยพร้อมเนาะครับเนาะ บ่าวจอยกลับบ้านแล้วครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า